Blackmay channel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับพี่เมย์นะคะ ในช่อง Blackmay channel นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านเจด้า
น้ำมาเยอะ
ให้เด็กมาก่อนเลย
ค่ะวันนี้นะคะเมย์นะคะก็จะมาทำบลูฮาวายนั่นเองนี่นะคะ เราก็เตรียมของกันแล้วนะคะ ก็มีน้ำบลูฮาวายนี่นะคะ
เกลียด
อันนี้อยู่ในนี้นะ นี่เป็นยี่ห้อนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีโซดา นี่นะคะ อุปกรณ์ก่อนนะ แล้วก็มีน้ำแข็งอยู่ในตู้เย็นนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าเนาะแรกนะคะ เราก็เทบลูฮาวายลงไปก่อนเลยนะ อันนี้ก็เราเทไว้แล้วนิดนึงเนาะ นี่นะคะ สมมติว่าเราเทเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ไปใส่น้ำแข็งกันต่อเลย นี่นะคะ คือช่องใส่น้ำแข็งบ้านเจด้าน่ารักมากนะ นี่นะคะ ที่ตักน้ำแข็งนี่นะใส่ เป็นน้ำแข็งเป็นหัวใจเลยนะคะ ดูเห็นไหม แล้วใส่ลงไปในแก้วเลยนะคะ ใส่ไปให้เต็มแก้วเลยนะ
อืม
นี่ โอเค เต็มแก้วแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
มันพริกเกาหลีไม่ใช่พริกเกาหลีนะ
เต็ม แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่โซดากันนะคะ
จากตรงพิเศษแล้วก็มันติด
นี่นะ ใส่โซดาลงไปเลย ให้เต็มแก้วเลยนะคะ
แล้วทุกโลกเรา
เริ่มสวยแล้วใช่ไหม
ต้องแปด
สีสันเริ่มมาแล้วนะ ใส่โซดาไปเลยนะคะ ให้เต็มแก้ว
ไม่ใช่พูด
นี่นะ เสร็จแล้วก็มาหั่นมะนาวนะจ๊ะ มะนาวนี่ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้องล้างก่อน ก็มาหั่นมะนาว แล้วก็บีบมะนาวใส่กันเลย นี่นะ บีบมะนาวใส่ลงไปเลยนะคะ ขี้มือตัวเองก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าทำกินเองเนาะ
กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
แล้วก็ <laughs> จิ้มหลอดเลยจ้า คนนิดนึงก็ได้นะ คนพอแบบ นี่ให้สีมันยังสวยอยู่ แล้วก็ชิม
เป็นไงคะ
อร่อย อร่อย คือทำครั้งแรกแล้วก็อร่อยเลย
จริงเหรอ รสชาติเป็นไง
ลองชิมดูน่าจะดีกว่าของแปมอ่ะ
ทำให้มัน
ใส่โซดาลงไปเลย
นี่คืออะไรอ่ะ โอ้
ชิมด้วยนะ อร่อยมากค่ะแม่บอกเลยฝีมือหนู หั่น
มะนาว
มะนาว บีบน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยแล้วแต่ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานนะคะแต่ไอ้น้ำฟ้าๆมันจะหวานอยู่แล้วนะ ถ้าคนชอบหวานก็ใส่เยอะถ้าคนชอบไม่หวานก็ใส่น้อย มะนาวถ้าคนชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะถ้าคนชอบไม่เปรี้ยวก็ใส่น้อยอีกเช่นกัน เดี๋ยวให้น้องนิ้งคนเองนะอันนี้ เฮ้ยมันไม่อยากใช้มือ เปลี่ยนหลอดดีกว่า โอ้ยหลอดอย่างนั้นมันหมดแล้วอ่ะอันนี้ยังมีอยู่นี่หลอดงอนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย2แก้วนี่นะนี่ แล้ววันนี้นะคะเราก็ยังมีนี่อาหารสุดพิเศษจากน้องเจด้าอีก
ไม่จบ
ว้าว น่ากินมากๆเลยนะคะเขาเรียกว่าอะไรเจด้า
มาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลีนะคะนี่นะคะน้องเจด้าเป็นคนทำเองนะดูนะผักพร้อมนะคะ
มาม่าหม้อไฟ มานี่มาเนี่ยมา
หมูพร้อมกุ้งพร้อมนะนี่เป็นไงล่ะดูกุ้งนะคะดูหมึกนะดูหมูนะโอ้โหนี่นะสุดยอดไปเลยแล้ววันนี้นะคะพี่เมย์นะคะก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย
เก็บกล้องให้เก็บ
Channel.